สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับคุณนะ ในหัวข้อที่ว่า ปลายปี 2565 เนี่ยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เน้นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลยนะ แบบน่วง โอ้ย เมื่อไหร่จะชัดหรืออะไรประเภทนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันว่าในช่วงปลายปี 2565 แนวโน้มหรือทิศทางเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ แรนดอมค่ะ 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งคุณเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ แล้วอยากดูคลิปนะคะ ก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้นะคะ เอาล่ะชาวธาตุน้ำค่ะ ขอพลังงานหลักปัจจุบันคุณ 1 ใบนะคะ พลังงานหลักปัจจุบันของชาวธาตุน้ำ Seven of Swords ค่ะ ตัวคุณเองทำลับๆล่อๆ ตัวคุณเองอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องปกปิดหมกเม็ดซ่อนเร้น ตัวคุณเองใส่หน้ากากเข้าหาใครบางคน ไม่ยอมเปิดเผยธาตุแท้ที่แท้จริงก็ได้นะคะ <coughs> แต่ถ้าคุณได้ไพ่ไปเนี่ยว่าคุณน่าจะกำลังทำอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยอยากให้คนอื่นรู้นะหรือว่าอยู่ในช่วงของการใช้ความคิดในเชิงครีเอทีฟนะคะ การทำอะไรนอกกรอบนะ นอกกฎนอกเกณฑ์อะไรแบบนี้นะคะ เขาล่ะคะ ปัจจุบันเป็นยังไง โอ้โห Five of Pentacles นะ ตัวเขาเองเนี่ยดูเหงาไหมเนี่ยเขาดูเหงา ดูอ้างว้าง ดูวิเวก วิโหวงโหวย ดู ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นฝ่ายตามคุณไหมนะคะ เหมือนคุณย่องแอบหนีความสัมพันธ์นี้ไปเงียบๆหรือเปล่า แล้วเขาก็เลยเหงา เขาก็เลย ปล่อยเขายืนตากหิมะอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยนะส่วนคุณก็ไปไหนแล้วไม่รู้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เขาดูเหงาอะดูรู้สึกไม่ดีเลยนะคะ หรือว่าเขาดูฝืดเคืองเรื่องเงินเรื่องทองก็ได้นะ ชาวธาตุน้ำคะคุณไปเจออะไรกันมาเหรอเนี่ย ชาวธาตุน้ำคุณไปเจออะไรกันมา The Hermit ค่ะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวกันนะคะ The Fool ค่ะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวกุมนะคะ Eight of Cups นะคะ คุณไปเจออะไรกันมาเหรอ ความสัมพันธ์นี้มันต่างคนต่างอยู่หรือเปล่า ความสัมพันธ์นี้มีใครคนใดคนหนึ่งรักสันโดษ ชอบอยู่คนเดียว introvert นะคะ แล้วก็รักอิสระเหลือเกิน ล่องลอยยังไร้จุดหมายนะคะ หรือว่าค่อนข้างจะสนอกสนใจเรื่องของตัวเองซะมากนะคะ ออมมองว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ตอบโจทย์ ออมก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ตอบโจทย์คุณ คุณไม่ตอบโจทย์เขา หรือคุณแอบย่องไปเพราะว่าเขาดูไม่มีเงิน คุณก็เลยมองว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ตอบโจทย์นะคะ หรือความสัมพันธ์ที่มันมีระยะห่างต่อกันเนี่ย ทำให้มีใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้ย่องเงียบออกไปแล้วเรียบร้อยก็เป็นไปได้นะคะ นะThe Sun น่าจะออกไปหาอะไรใหม่ๆนะคุณกับเขาอยู่ในจุดที่มันเหมือนจะดูดีแต่ว่า ต้องการอะไรที่มันใหม่ต้องการอะไรที่มันแปลกใหม่ ต้องการ energy ใหม่ๆ ต้องการไฟ ต้องการอะไรที่มันแบบนะ โอกาสที่จะ ลุกโชนอะไรขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันชืดแล้วหรือเปล่า มันชืดแล้วหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกอะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาววันอาทิตย์หรือสิงห์นะคะแล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนกุมกุมนะคะ ออมว่านะคะมันเป็นการ ในเมื่อคนใดคนหนึ่งในที่นี้เนี่ยปลีกวิเวกหรือ รักที่จะอยู่คนเดียวอะ ออมมองว่าอีกคนหนึ่งอะยังต้องการความสนุกสนานแสงสว่าง นะคะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ตอบโจทย์กันก็เลยน่าจะมีกำแพงต่อกันเนาะเป็นความสัมพันธ์ที่ น่าจะมีกำแพงต่อกันหรือใช้เหตุผลระหว่างกันมากๆนะดูตั้งแง่ใส่กันนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูลันลาเป็นเด็กๆหรือเป็นคนดังอีกคนนึงก็เลยต้องคอยดุหรือต้องคอยตั้งดาบเพื่อรับมือ นะคะเนี่ยออมมีความรู้สึกมัน อารมณ์มันดูคอนทราสต์กันนะมันแบบ คนนึงก็ดูแข็งๆดูสูงวัยดูใช้เหตุผลอะไรเงี้ยแต่อีกคนนึงก็ดูแบบ ชิลๆดูอยากเที่ยวอยากผจญภัยอยากร่าเริงอะไรเงี้ยนะคะ นะคะเหมือนอารมณ์มันไม่ค่อยประสานรับอะไรกันหรือเปล่านะ judgment นะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นอิสระต่อกันไปละถูกปลดปล่อยไปละเป็นอิสระ freedom แล้วนะคะแล้วก็ตั้งดาบต่อกันอาจจะมีใครบางคนในที่นี้ที่ยังคอยสอดส่องมองดูและยังต้องการความชัดเจนอยู่ก็ได้ค่ะต้องการให้มาสื่อสารว่าตกลงความจริงคืออะไรก็ได้ ถามว่าอีกคนหนึ่งต้องการการปลุกฟื้นไหม ก็ไม่แน่ ถ้าเกิดมีการคอยสอดส่องและยังโฟกัสอยู่เขาอาจจะต้องการการปลุกฟื้นหรือเป็นเพียงแค่ต้องการ ข้อความหรือต้องการรู้ความจริง อะไรบางอย่างนะคะ เอาละทีนี้เราไปดูค่ะว่า ปลายปี 2565 ไม่ชัดเจนธาตุน้ำจะเป็นยังไงบ้างนะคะ 2565 ค่ะปลายปี 2565 ไม่ชัดเจนธาตุน้ำปลายปี 2565 ไม่ชัดเจนธาตุน้ำขอพลังงานคุณใบหนึ่งนะ ปลายปี 2565 ไม่ชัดเจนธาตุน้ำ ตัวคุณจะมีอาการเฝ้ามองดู ใครบางคน หรือใครหลายๆคนนะคะมีลักษณะของการพิจารณาแบบไม่รีบคุณอยู่ในระหว่างการที่ดูใครแบบไม่รีบนะปลายปีนี้ นะคะหรือคุณอาจจะเฝ้าเก็บหอมรอมริบให้เงินมันงอกเงยนะคะ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ว่าคุณจะค่อยๆดูอะไม่รีบอะอารมณ์แบบดูการเติบโตไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ เขาล่ะปลายปี 2565 เขาของคุณโอ้โห The Empress อะไรเนี่ยเขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวพฤษภนะคะหรือว่าตัวคุณมีชาร์ตเกิดมีราศีพฤษภอยู่ในนั้นก็ได้The Empress เขาเป็นคนมีแฟนแล้วเหรอหรือยังไงคะปลายปีนี้คือเขาจะมีคู่มีแฟนแล้วหรือเปล่า หรือว่าปลายปีนี้ตัวเขาเองจะอุดมสมบูรณ์เขาจะอ้วนขึ้นเขาจะน้ำหนักขึ้นเขาจะกินเก่งเขาจะ มีความสุขเขาจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ <laughs> เหมือนคุณกำลังเฝ้ามองดูเขาเติบโตนะชาวธาตุน้ำเนี่ยคุณกำลังเฝ้ามองดูเขาเติบโตเขาดูใจดีเขาดูเป็นคนดีเขาดูเป็นภรรยา เป็นสามี คุณอาจจะกำลังเลี้ยงต้อยใครบางคน <laughs> ก็ได้นะ นะคะเนี่ยเหมือนกับปลายปีนี้เขาจะดูแบบเฉิดฉายดูมีความสุขดูแบบนะคะแล้วชาวธาตุน้ำก็จะ มองเขาอยู่ห่างๆก็ได้อะ คืออะไรเนาะเขามีแฟนแล้วก็ได้นะจากไพ่อะ หรือเขาจะมาเป็นแฟนคุณคะแต่ฝั่งคุณยังเป็น7เหรียญอยู่เลยอะ เอาล่ะเรามาดูสถานการณ์ค่ะไม่ชัดเจนธาตุน้ำปลายปีนี้ค่ะจะเป็นยังไงไม่ชัดเจนธาตุน้ำไม่ชัดเจนธาตุน้ำปลายปีนี้ค่ะเป็นยังไงจ๊ะโอ้โห The Emperor ไพ่คู่ขึ้นนะคะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวเมษนะคะปลายปีนี้หรอ ความสัมพันธ์นี้จะมั่นคงมากขึ้นหรือเปล่ามีความเป็นคู่เกิดขึ้น หรือจะทำหมึนตึงจ๊ะดูไพ่ใบต่อไป Eight of Cups อาจจะเป็นลักษณะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูโฟกัสเรื่องความสำเร็จของตัวเองหรือเปล่า ไม่ตอบโจทย์ปลายปีนี้จะรู้สึกไม่ตอบโจทย์ชาวธาตุน้ำเองก็มองดูเงินของตัวเองอยู่เขาเองก็พยายามทำชีวิตให้สมบูรณ์พร้อม นะคะทำให้ความสัมพันธ์นี้นิ่งๆกันไปก็ได้นะเนี่ย The Emperor เนี่ย นะถ้าเกิดมันจะนิ่งมากนักถ้าเกิดมันจะแข็งเป็นหินขนาดนี้หรือว่าจะเอาแต่รวยจะเอาแต่มั่งคั่งอย่างเดียวแบบนี้ฉันมองว่ามันก็คงจะไม่ work หรือเปล่า นะคะ8ถ้วย The Sun ไปมองหาอะไรใหม่ๆดีกว่ามั้งเนี่ยอะไรเงี้ยนะ โอกาสใหม่ๆนะคะที่จะตอบโจทย์มากกว่านี้ถ้าจะนิ่งขนาดนี้ ฉันขอไปตายเอาดาบหน้าดีกว่านะคะ ถ้าจะนิ่งขนาดนี้ฉันขอไปมีอะไรใหม่ๆที่มันเร้าใจกว่านี้ดีกว่านะคุยกับก้อนหินอาจจะไม่สนุกนะคะนี่ไงใช่ The Lovers ค่ะชาวเมถุนนะชาวสิงห์วันอาทิตย์ด้วยนะคะ คุณกับเขาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะมีการเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปเพื่อไปพบ เนื้อคู่หรือไปพบความรักครั้งใหม่ค่ะเนี่ยความสัมพันธ์นี้จะไม่ตอบโจทย์ ซึ่งกันและกันอีกต่อไปแล้วนะคะ อีกนัยยะหนึ่ง ชาวธาตุน้ำคุณอยู่กับใครบางคนหรือคบกับใครบางคนในลักษณะที่เป็นแฟนกันแล้วนะเป็นสามีภรรยาเป็นแฟนกันแต่มันหน่วงมันไม่ได้ตอบโจทย์นะคะเพราะฉะนั้นปลายปีนี้เราอาจจะเห็นภาพความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำเนี่ยมีการเดินออกไปเพื่อที่จะไปพบเจอสิ่งใหม่ๆนะคะซะมากกว่านะความสัมพันธ์นี้นะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาก็ตามนะมันจะน่าเบื่อมันจะแบบว่า ไม่ตอบโจทย์ คนใดคนหนึ่งในที่นี้เนี่ยออมมองว่าอาจจะไม่พร้อมในเรื่องความรักความสัมพันธ์เพราะว่าเขานิ่งเกินไปเขาทะเยอทะยานเรื่องการงานมากเกินไป นะคะ ใต้สำรับคืออะไร Ace of Cups ก็โดดเด่นในลักษณะที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีคนใหม่ๆเข้ามาจริงๆแหละ ทำให้เกิดการเบือนหน้าหนีกัน นะคะ ถ้าถามว่าเป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นการกลับมารักกันใหม่ มันก็เดามันก็อ่านไปในทิศทางนั้นยากนะที่ว่าความสัมพันธ์นี้จะกลับมารักกันใหม่เนี่ย ในบางเคสบางกรณีนะคะออมมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยถ้ามันเป็นรักทางไกลนะ รักทางไกลเนี่ยออมมองว่ามันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเบื่อกับความสัมพันธ์รักทางไกลค่ะ นะคะ แต่ออมต้องพูดตรงๆว่าคนใดคนหนึ่งในที่นี้นะคะยังรักอยู่ แล้วก็ ยังผูกพันกันมากๆความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้ก็ได้ในบางเคสเป็นความสัมพันธ์รักทางเลือกเผื่อเลือกก็เป็นไปได้ค่ะมีคนยุ่งวุ่นวายเยอะๆในความสัมพันธ์นี้นะคะ ปลายปี 2565 มันเหมือนกับว่า แม้ว่าจะมีการเดินจากไปห่างเหินกันไป นะคะแต่ก็ยังสับสนใจได้เสมอเพราะว่า มันยังรักกันนะมันเหมือนมันยังรักกันนะมันยังผูกพันกันนะ นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปขยายในลักษณะของความรู้สึกดีกว่าจะได้เห็นภาพชัดนะ ชาวธาตุน้ำคุณจะรู้สึกยังไงกับสถานการณ์นี้ปลายปี 2565 ค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุน้ำปลายปี 2565 อุ๊ย ไม่ชัดเจนธาตุน้ำปลายปี 2565 คุณจะรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ The Hermit ชาวราศีกันนะคะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวกัน The Fool ชาวกุม ธาตุน้ำคุณจะรู้สึกยังไงเหมือนกับว่าจริงๆตัวคุณเองอาจจะยังรักสันโดษแล้วก็ต้องการอิสรภาพมากๆเลยนะ คุณเองเหมือนเลือกที่จะเป็นฝ่ายบล็อกเป็นคนเลือกที่จะปิดใจเป็นคนเลือกที่จะปิดกั้นอยากอยู่คนเดียวอยากใช้ชีวิตอิสระ ตัวคุณเลือกที่จะ ไม่เลือกที่จะไม่เลือก เลือกที่จะบล็อกและจบนะคะ The Death ชาวพิจิกนะ King of Pentacles ค่ะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ชาวธาตุน้ำ คุณจะมองเห็นว่านะช่วงปลายปี 2565 คุณจะมองเห็นว่าความสัมพันธ์นี้ มันเฝ้ารอดูอยู่ห่างๆแล้วมันทำอะไรกันไม่ได้อะสมมติ หรือคุณจะรู้สึกว่าการรอคอยให้ความสัมพันธ์นี้มันเติมเต็มเป็น10เหรียญเนี่ย มันช้าซะจนคุณต้องการที่จะได้อิสระมากกว่า นะคะคุณไม่แน่ใจหรอกว่าคุณควรจะทำยังไงปลายปีนี้ใจนึงก็อยากสันโดษอยากรักอิสระแต่ใจนึงก็ยังปล่อยวางเขาไม่ได้แต่เอามาว่าคุณน่ะเลือกที่จะ คุณเลือกที่จะ เลือกความมั่นคงของตัวเองเป็นที่ตั้งนะใต้สำหรับ King of Cups โอเค อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกออมว่าคุณน่าจะเลือกความมั่นคงของตัวเองเป็นหลัก นะคะโดยที่คุณเนี่ยยังมีใครบางคนที่คุณยังรักเขาอยู่ คุณอาจจะยังรักเขา แต่คุณอาจจะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเพราะว่าใจก็ยัง ค่อนข้างอยากได้อิสระแล้วก็อยากอยู่คนเดียว นะคะ อาจจะเป็นการจบ เพื่อที่จะไปโฟกัส เรื่องของตัวเองโดยที่คุณยังรักเขาก็ได้เป็นการจบในเชิงความสัมพันธ์อะ เหมือนเป็นการจบในเชิงความสัมพันธ์แต่ในความรู้สึกอะ มันยังไม่ได้ปล่อยนะคะ ชาวธาตุน้ำคุณแค่ ต้องการจบความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะไป on focus ที่เหรียญที่เงินของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ค่ะประเด็นความสัมพันธ์นี้เนี่ย ต้องบอกว่ามันมี2ดาบด้วยเนาะเหมือนกับตัวคุณเองออมก็ไม่แน่ใจว่าชาวธาตุน้ำคุณจะมีใครบางคนเข้ามาขายขนมจีบคุณหรือเปล่า นะคะแล้วถ้าความสัมพันธ์นั้นนะมันตอบโจทย์เรื่องเงินตอบโจทย์เรื่องความมั่นคงนะคะเอามองว่าชาวธาตุน้ำคุณน่าจะตัดสินใจ อย่างที่บอกไงเลือกความมั่นคงเป็นหลักนะคะเลือกที่จะสม่ำเสมอกับความสัมพันธ์ที่ให้ความมั่นคงกับคุณได้ก็เป็นไปได้นะ สิ่งที่คุณจะรู้สึกกับเขาคือคุณต้องการจบลูปความสัมพันธ์บางอย่างเพื่อโฟกัสตัวเองโฟกัสความมั่นคงเป็นหลักนะคะแต่คุณยังรักเขานะ ยังรักค่ะ แต่ต้องการอิสรภาพต้องการที่จะโฟกัสอะไรบางอย่างแบบ ยังไม่ได้ปล่อยเขาอะเอางี้ว่า เอาล่ะ ในบางเคสตัดสินใจบล็อกด้วยนะ เอาล่ะเราไปดูเขาค่ะปลายปี2565เขาล่ะคะ ปลายปี2565เขาล่ะคะ Knight of Cups นะคะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ โอ้ตัวเขาพยายามเข้าหาคุณแต่มันไม่เป็นผลค่ะ ออมองว่าช่วงปลายปีนี้เหมือนกับเขายังมีการพยายามจะเข้าหาเพื่อผูกมิตรคุณอยู่นะแต่มันไม่เป็นผลเพราะว่าชาวธาตุน้ำคุณรักอิสระมากๆเลยอะ แล้วเขาก็ยังรู้สึกผูกพันกับคุณมากๆเลยด้วยค่ะ ตัวเขาเองเนี่ย รู้สึกถึงคุณอย่างแบบลึกๆแบบลึกซึ้งอะเขารู้สึกถึงคุณได้อย่างลึกซึ้งนะคะแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะอยากขอให้คุณเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์แบบ ไม่ต้องเปิดเผยกับเขาแบบนี้ไปก่อนออมมองว่าจริงๆเขาก็ยังรักคุณแหละเนี่ยเขายังต้องการกอดเก็บคุณไว้เขายังรักคุณ แต่เขาอาจจะอยากขออีกครั้งได้ไหมแบบ มันเข้าหาแล้วมัน ไม่สมหวังก็จริงแต่แบบมันผูกพันอะให้ทำยังไงได้อะคือขออีกสักครั้งได้ไหมที่จะแบบ ยังอยู่ตรงนี้ นะคะ ออมว่าเขาอาจจะ เป็นฝ่ายแบบขอให้คุณยังอยู่ตรงนี้ได้ไหมอะไรแบบนี้นะใต้สำรับ Page of Wands นะคะ อยู่ตรงนี้ได้ไหมกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อยู่ตรงนี้เถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ชาวธาตุน้ำอาจจะบอกว่าไม่แล้วล่ะฉันว่ามันไปต่อไม่ได้ละมันควรจะพอแค่นี้เพราะว่าฉันมีเรื่องต้องทำเยอะแยะเลยฉันต้องโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความมั่นคงฉันควรจะต้องเลือกอะไรบางอย่างที่มันถูกกับชีวิตฉันที่มันดีกับชีวิตฉันมากที่สุดอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นะแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาเนี่ยยังต้องการคุณนะยังผูกพันมากๆนะคะ อีกนัยยะหนึ่งอะฝั่งเขาเนี่ย อันที่จริงต่อให้เขาผิดหวังกับคุณมันก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีคนคุยเข้ามานะมีคนคุยเข้ามาเขาเองก็อาจจะต้องการที่จะ เหมือนกับกักคุณไว้ก่อนเพราะว่าเขายังรอจากไพ่เนี่ยนะเอาว่าเขาน่าจะยังรอนะ คือกับคนใหม่ๆที่เข้ามาคุยด้วยตรงเนี้ย เขาแค่กักไว้นะสะแค่คุยแต่เขายังเป็นแฮงแมนคือยังไม่ได้ให้สถานะอะไรทั้งสิ้นแค่คุย นะคะ แล้วแบบเขาก็แค่รอวันที่ชาวธาตุน้ำจะโสดสนิทรอวันที่ตัวเขาจะโสดสนิทหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยรอวันที่จะ ได้อิสรภาพอะไรบางอย่างหรือเงินซื้ออิสรภาพอะไรเขาได้บางอย่างก็ไม่รู้ นะคะคนคนนี้ไม่น่าปล่อยคุณไปง่ายๆต่อให้คุณรักอิสระแค่ไหนนะคะต่อให้เขาเองก็มีเสน่ห์หรือรักอิสระแค่ไหนแต่เขาก็ยังต้องการให้คุณอยู่ตรงนี้กับเขานะคะชาวธาตุน้ำ นะคะน่าจะเป็นแบบนั้นสรุปแล้วกันนะ โอเคเรามาดูบทสรุปค่ะปลายปี2565ไม่ชัดเจนธาตุน้ำบทสรุปค่ะปลายปี2565ไม่ชัดเจนธาตุน้ำบทสรุปค่ะ Ace of Wands The Strength อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวสิงห์หรือวันอาทิตย์นะคะ บทสรุปค่ะ Knight of Swords ออมมองว่านะคะปลายปี2565จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์นี้ยากขึ้นเช่นงานใหม่ๆ passion ใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามาแล้วทำให้มันยากยากเพราะอะไรมันจะหงุดหงิดฉุนเฉียวมันจะหึงหวงกันนะคะแล้วก็มันจะมีใครบางคนในที่นี้แสดงอิทธิฤทธิ์นะคะในลักษณะแบบฉันคือ bossy ฉันคือผู้คุมเกมฉันคือผู้นำ หรือว่าฉันต้องการที่จะ จับยึดความสัมพันธ์นี้ไว้แล้วอยากจะพัฒนาไปด้วยกันอยู่ นะคะ โอเค Nine of Pentacles บทสรุปความสัมพันธ์อย่างที่บอกอะค่ะ คือคุณกับเขาเนี่ยมีอุปสรรคระยะยาวอะไรบางอย่างด้วยกันเช่นมีความแตกต่างอายุเชื้อชาติภาษาศาสนาวัฒนธรรมระยะทางทัศนคตินะคะหรืออะไรก็ตามนะคะที่มันดูอาจจะ ยากอยู่แล้วนะคะแต่มันมีใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้ที่พร้อมที่จะปรับและพัฒนานะ King of Wands นี่คือเป็นผู้นำก็จริงเป็นบอสซี่ก็จริงเหมือนจะถือไพ่เหนือกว่าก็จริงนะคะแต่เขามีเสน่ห์ตรงที่เขาก็อยากจะปรับหรือพัฒนาได้ตามสไตล์ของชาวธาตุไฟที่มักจะพร้อมนะปรับตัวเองอะนะเหมือนจิ้งจกเปลี่ยนสีเหมือนสัญลักษณ์เนี่ยจิ้งจกที่อยู่ตรงเนี้ยคือเขาเปลี่ยนสีได้อะนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังมีใครคนใดคนหนึ่งพยายามที่จะควบคุม control สถานการณ์นี้ไว้นะเพื่อที่จะยังลงเรือลำเดียวกันไปต่อกันแบบยาวๆนะคะก็รู้ว่ามีอุปสรรคแต่ฉันไม่ปล่อยอะ ทรงนั้นอะเพราะฉะนั้นต่อให้ไม่ผูกมัดต่อให้ไม่มีสถานะ ก็ไม่ปล่อยก็ไปกันอย่างนี้แหละนะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีเรื่องราวแบบให้รู้สึกอึดอัดหงุดหงิดรำคาญใจหรือหึงหวงกันบ้างค่ะในลักษณะของสิ่งใหม่ๆที่มันจะเข้ามาแทรกไม่ว่าจะงานใหม่หรือความสัมพันธ์ใหม่นะคะนี่คือบทสรุปของชาวความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุน้ำนะดูแล้วคงจะยังไม่ถึงขั้นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอาจจะจบเลิกหรือเดินจากแต่มันก็ มีคนไปตามกลับมาเอามองเห็นมันอาจจะยังมีคนไปตามกลับมาอยู่อ่ะ ถ้ามันไม่ใช่การตามกลับมานะคะต้องบอกว่าอาจจะเป็นการแบบยังรักและรออยู่ตรงนี้นะแต่อีกคนนึงอาจจะบล็อกไปแล้วแต่มันยังมีการส่งพลังงานสื่อจิตถึงกันส่งใจถึงกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเคแล้วนี่ทั้งหมดนี่คือทั้งหมดของชาวธาตุน้ำที่ไม่ชัดเจนนะคะก็อย่าเอาไปซีเรียสเพราะไพ่ไม่ได้ตรงสำหรับทุกคนนะคะมันเป็นอ่านแบบรวมนะคะเพราะฉะนั้นก็ดูเป็นนิยายเป็นบันเทิงไปจะดีที่สุดนะคะเอาล่ะชาวธาตุน้ำจากออมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะวันนี้ Aom Magic Tarot จะลาชาวธาตุน้ำไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย